ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ Airphit Channel อีกแล้ว เราไปคุยกับเพื่อนกันแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Airphit Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา
เปิดรายการเอง <laughs> เปิดรายการเองเลยจ้ะ
ขอยกไมค์นี้ให้กับแอร์ค่ะ
ค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ แนะนำชื่อหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ
เรียนคณะอะไรเอ่ย
มินเรียนคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยวค่ะ
อยู่มหาลัยอะไรคะ
มหาลัย
เออนึกว่า
Bangkok University มหาลัยกรุงเทพค่ะ
อ๋อ ล่าสุดลืมชื่อมหาลัยแล้วนะคะ <laughs> สักพักลืมนะคะว่าต้องเรียนอะไร
ค่ะ สักพักไม่รู้ค่ะไม่เรียน
<laughs> อ้าวทำไมถึงเลือกเข้าคณะนี้เอ่ย
ที่เลือกเข้าคณะนี้นะคะเพราะว่าอยากพัฒนาภาษาตัวเองแล้วก็อยากพูดภาษาอังกฤษกับอาจารย์ค่ะแต่ว่าเรียนมาก็คือไม่ได้คุยกับครู ไม่ได้คุยกับอาจารย์ที่เป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะคนอังกฤษอะไรประมาณเนี้ย
ทำไมล่ะ
คือเรียนแต่กับครูคนไทย
อ๋อ
เพราะว่า เขาไม่ชอบ
<laughs> ไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลย
ใช่ค่ะ
อืม แล้วคิดว่าจะ drop ไหมคะ
อืมถามที่กังวล
<laughs> อ่าเหรอคะ
คิดไหมก็กลับไม่คิดค่ะแต่ว่าคิดแค่ว่าจะซิ่วดีไหมหรือว่าจะเรียนต่อดีอะไรอย่างนี้ค่ะต้องรอดูเกรดก่อน
อ๋อ เกรดยังไม่ออก <laughs> ตัดสินใจไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเตรียมตัวยังไงคะก่อนเข้ามหาลัย
ไม่เตรียมค่ะเตรียมตังค์อย่างเดียวมีตังค์ก้อนเข้าได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เออ แล้วคิดว่าการเรียนของมัธยมกับมหาลัยต่างกันไหมอะ
ต่างกันไหมล่ะคะก็มิงว่ามัน เนื้อหาไม่ต่างกันหรอกแต่ว่ารูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยแตกต่างกันซึ่ง มหาลัยก็คือจะมีส่วนมากจะเก็บคะแนนจาก present การทำงาน กับเพื่อนหรือว่ากับคนอื่นอย่างเงี้ยคือเราจะไม่ได้อยู่กับเพื่อนตัวเองเราจะได้อยู่กับคนอื่นมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สังคมในมหาลัยเป็นยังไงบ้างคะ
สังคมในมหาลัยนะคะก็ มีหลายระดับค่ะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะก็คือมีตั้งแต่ ไม่มีเลยยันแบบ โคตรมีอะไรประมาณเนี้ยก็คือ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนมากทุกคนเขาไม่ได้จะแบบเออไอ้เฮียนี่ไม่มีนะไอ้เฮียนี่มีนะคือส่วนมากเป็นเพื่อนกันหมดอย่างมี
อ๋อ ค่าเทอมแพงไหมเอ่ย
ค่าเทอมไม่ ถ้าถามว่า รัฐบาลกับเอกชนที่เนี่ยมันพอกันไหมมิว่าพอกันนะเพราะว่า ช่วงเนี้ยรัฐบาลก็ยังสี่หมื่นเนี่ยก็พอๆกับคณะที่มิงเรียนใช่มิงว่ามันมันไม่แพงเพราะว่ามันเท่ากับรัฐบาลเลยใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วจบมาคิดว่าจะทำงานอะไรได้เล็งๆไว้ไหมอะ
เล็งค่ะอยากเป็นอยากเป็นออแพรก็คือพี่เลี้ยงเด็กแต่ไปอยู่อเมริกาเงี้ยก็ไปอยู่นู่นก็จะได้หาผัวแล้วก็อยู่นู่นเลยจะไม่กลับมานี่ค่ะชีวิตแย่มากอยู่นี่นะคะจะได้หาผัวที่นู่นค่ะไปอยู่นู่นเลย
โอ้โห อันนี้ระบายหรือเปล่าคะ โอ้ย
จริงค่ะ
<laughs> แล้วคิดว่าคณะเนี้ยจะตกงานไหมอะ มีสิทธิ์ตกงานไหม
คณะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์มากนะเพราะว่าภาษาอังกฤษอะคือเป็นภาษาที่ทุกคนเขาพูดได้กันอยู่แล้วอะ เราต้องมีภาษาที่สามไว้แต่ว่าคืออันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกภาษาอะไรดีเพราะว่าถ้าเกิดให้เลือกนะ
อืม
ภาษาที่สามอะ ที่มอกรุงเทพมันมีให้เลือกน้อยมีแค่จีนญี่ปุ่น เกาหลีแค่นี้
อืม
สามภาษาคือให้เราเลือกแค่นี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากไปทางยุโรปหรือว่าทาง อื่นอย่างเงี้ยคือไม่มีแล้วถ้าเกิดว่าอยากไปทางยุโรปต้องไปของมอรังสิตค่ะมอกรุงเทพไม่มีแล้ว
อ๋อ <laughs>
ตกงานแน่นอน
เหมือนตัดพ้อเนาะ <laughs> มีอะไรฝากถึงน้องๆไหมคะ
ก็อยากฝากบอกน้องๆนะคะว่าถ้าจะเข้ามหาลัยกรุงเทพก็คิดดีๆนะคะไม่มีคืนค่าเทอมแน่นอนค่ะ
โอเค ขอสามคำให้คณะตัวเองหน่อย
สู้สู้สู้
โอเคโอเคค่ะสายฮามากเลยค่ะพี่มุงมิ้ง
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขายของก่อนโอเค
โอเคค่ะ
ค่ะก็ ไอจีนี้นะคะชื่ออิดมีมุงมิงนะคะแล้วก็ ร้านนะคะชื่อ affordable dot co dot th นะคะขายทุกอย่างในชีวิตนะคะอยากขายอะไรขายทุกอย่างนะคะเฟซชื่อมิงสุรภานะคะฝากติดตามด้วยขายทุกอย่างในชีวิตเหมือนกันค่ะมีอะไรขายหมดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ